โอ้ยสวัสดีไม่ได้ ว่าจะไปหาปู่ไม่ได้ไปเลย เต็มเต็มเลยปู่งวดที่แล้ว ปู่บอกแล้วว่า มันไม่ไปไหน
คือท่านจะแม่น หวยไทยอ่ะ
มวยไทย
รับรองแม่นแต่เจ้าฮานอยอ่ะเขาท่านจะไม่ค่อยรู้จัก
อ๋อ
แต่มันจะเข้าเลขประทัด ที่จุด
ที่จุด อืม ปู่จะมาเอาวันไหนครับปู่ที่นี่
ก็ จะทำเลขที่ เจ้าแม่ตะเคียนขึ้นอ่ะ ที่บ้านยายศรีอ่ะ
บรรยายสี
ยายศรียายศรี
เดี๋ยวจะพาปู่ไปดูที่สถานที่ด้วยวันนี้ได้ไหมปู่เสร็จจากนี้ ปู่ติดธุระไปไหนต่อไหม
ก็ว่าจะมานอนเนี่ย
วันนี้นะ
อืม
ปู่นอนนี่เลยบ่
อืม
อ๋อ ทำพิธีไหมกลางคืนมีพิธีอะไรไหมปู่
อ๋อไม่มีก็มีมีวันที่ยี่สิบเก้ากะว่าปู่ไปป้ายแล้วปู่จะกลับให้ทัน ปู่จะไปที่นาราธิวาสเนี่ย
โอ้โห
ไปนาราธิวาส
ไม่สิ ครับ
แปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ากลับ
ยี่สิบห้ากลับอ๋อปู่ไม่อยู่
แต่คืนนี้จะนอนเนี่ย
นอนทั้งหมดเลยปู่ทั้งคณะหรือปู่จะปู่
อ๋ออันนี้เขาเขากลับบ้านกัน
พอกลับนอนแต่ปู่
นอนแต่ปู่
เนี่ย ปู่มาที่นี่นอนคนเดียว
อืม
ปู่จะมา ขอหัวใหญ่นั่นแหละ
อ๋อจะมาขอหวยใหญ่เลยคืนนี้
อืม
คอขึ้นนี่บ่ปู่
ของคืนนี้
อืมคืนนี้ก็มาด้วยจ้ะ
โอ้
ปู่จะมาขอหัวใหญ่เพราะว่าเผื่อปู่ ไม่ได้กลับวันที่ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด
เรากลับไม่ทัน
กลัวกลับไม่ทัน
อาจ ใช่คือจะต้องมาเชิญแม่ตะเคียนที่บ้านเขาขึ้น อันนั้นก็แรง
ค่ะ
อืม
แรงมากคือแม่ตะเคียนเนี่ยใหม่ๆขึ้นแล้วเนี่ยจะแม่นมาก
อืม
แต่คืนนี้นอนนี่
อ๋อ
เพราะปู่ต้องการมาสัมผัสองค์ท่านด้วยทั้งหมดห้า
องค์ไหนปู่องค์ที่ว่าสัมผัส
ห้าองค์
องค์ที่สัมผัสได้
ใช่
ห้าองค์
อ้าวชื่อนามสกุลเอ่ยบอกท่านเลยนะ
อืม ห้าองค์
องค์ที่ปู่สัมผัสได้งวดก่อนปู่บอกว่าองค์ที่สามใช่ไหมปู่
องค์ที่สามองค์ที่สามเมื่อวานท่านงอนปู่อยู่
องค์ที่สาม
เดี๋ยวจะยิ้มแย้ม
ใน
แจ่มใส
องค์ที่สามคือองค์ใส่ชุดสีเขียว
นี่ สีเขียว
สีเขียวโอ
แล้วก็ต่อมาก็
้
มาองค์ที่สี่กับองค์ที่ห้า
อืม
มาทีแรกคือองค์ที่หนึ่งที่สองอะไร
โอ้
เนี่ย ถ้าท่านไม่พอใจคือน่าจะบึ้งเหมือนแบบองค์ที่สองหน่อยๆ
อืม
อืม
เนี่ยเดี๋ยวพอรับเครื่องบวงสรวงอะไรเดี๋ยวก็ยิ้ม
อืม
อืม
เพราะปู่มาทีไรปู่ก็ต้องมาสัมผัสองค์ที่สามก่อน
อันนี้ องค์ที่สามก่อน
เพราะท่านจะไปอยู่กับปู่ตลอดเวลา
อ๋อองค์ที่สามใช่ไหมคะปู่
ใช่
อืม
ถ้าปู่กลับที่วัดสาทอง ท่านก็จะไปเยี่ยมพี่น้องท่านที่วัดสาทอง
ค่ะ
แล้วทีนี้ ห้าองค์ วันที่ยี่สิบเก้าไปหมดเลย ที่ปู่ทำพิธี
ค่ะทั้งห้าองค์เลยใช่ไหมคะปู่
ใช่
อืม
เพราะท่านต้องการไปรับ บุญกุศลที่แผ่
ค่ะ
ห้าองค์หมดเลย
วันคืนนี้ปู่ว่าจะนอนที่นี่
อ้าวใช่
จะจะได้ได้ ตัวเลขเด็ดเวลาไหนเนาะคะปู่
อันนี้อยู่ที่ท่านนะ
อ๋ออยู่ที่ท่านจะให้
ใช่เพราะปู่ไปกำหนดเองไม่ได้
อ๋อท่านให้เวลาไหนก็จะเวลานั้นใช่ไหมคะ
ถูกต้อง แต่ทีเนี้ย คือคนที่เนี่ย มันแบบนี้ พูดกันตรงๆอ่ะ
ค่ะ
มันแบบนี้ ถ้าปู่ไม่ได้หวย อ่า อะไรสองสามสี่เจ็ดแปดว่ะ
ครับ
ค่ะประมาณนั้นนะคะปู่มันมีอยู่ในกระดาษอยู่
แล้วคนบางคน บอกว่า ไปตรงกับเลขทะเบียน ปู่ก็เลยบอกว่าถ้าหวยมันไม่ตรงกับองค์แม่เนี่ย คุณจะซื้อเลขทะเบียนคุณไหม อันนี้พูดกันตรงๆนะ
ค่ะ
มันแบบนี้แล้วคือท่านไม่ชอบ
อืม
ที่มาที่ไปท่านให้เราก็ต้องบอกว่าท่านให้
ค่ะ
ครับ
นะ
อย่าพูดกับ
ท่านไม่ได้ไปเรียกร้องเงินทอง
ค่ะ
ท่านโปรดเมตตา คือสงสารผู้ที่ว่ายากไร้
ค่ะ
แต่ก็ทำกันแบบเนี้ย
อืม
ปู่ถึงบอกว่าถ้า ปู่ทำพิธี เลขมันจะเข้า แล้วทีนี้ท่านก็ตามปู่ไปดิ
ตามปู่ไปเลยอืม
ใช่ กลับหรือไม่กลับมันอีกเรื่องนะ ไม่เกี่ยวกับปู่นะ
ครับ
ค่ะ
คือถ้าจะกลับหรือไม่กลับก็คืออีกเรื่อง
อันนี้นี่ ค่ะนี่ที่ปู่ให้งวดงวดก่อนเนาะ
อืมที่ปู่ให้เต็มเต็มนะ
นี่อ่ะที่บอกเนี่ยปู่เน้นสองหางเนี่ย
ผ่านมา เน้นด้วย ค่ะ
เนี่ย
สามเจ็ดแปดกับสี่เจ็ดแปดที่ปู่เน้นให้
ใช่ ใช่ เนี่ยที่ปู่เน้นให้
ค่ะ
ปู่เน้นให้ด้วยขีดมีตัวเน้นด้วยตัวเนี่ย
ใช่
นี่ปู่ยังบอกว่าตัวเน้นๆเลย
ขีดอืม สามเจ็ดแปดตัวเน้นมีอืม
ก็ที่บ้านก็มีคนถูกสามตัวเขาซื้อเป็นค่ะปู่
แล้วทีนี้ โอ้มาละ
มาแล้วปู่สัมผัสได้แล้วอู้ขนลุกเลยปู่ มาแรงมากเลย
เนี่ย คู่เนี่ย ดีไม่ดีมาอีกรอบ เนี่ย
สามสี่เจ็ดกับสามสี่แปดใช่ไหมคะปู่
ใช่ ตัดตัวนี้ออก
ตัดสามเจ็ดแปดออก
ไม่ตัวนี้คงอยู่ตัดนี่ออก
อ๋อตัดตัดแต่เลขสามออก
ตัดออกอ๋อ
ใส่นี่
ตัดตัวนี้ออกอย่างนี้ใช่ไหมคะปู่
ใช่ก็จะเหลือเนี่ย
อืม
ก็คือคู่เนี้ย
อืมเหลือสี่แปด
แต่ปู่จะอ่าใช่เปลี่ยนเปลี่ยนตัวหนึ่งเอาสี่ใส่ตัวนี้คงเดิม
ไม่เข้าใจต้องให้ปู่เขียนให้เนี่ยนะคะ
ก็หมายความว่าก็คือสี่เจ็ดแปด
ยังอยู่
ยังอยู่
สี่เจ็ดแปดยังอยู่
ยังอยู่ เพียงจะเปลี่ยนตัวนี้
เปลี่ยนตัวนี้ออกตัวเดียวตัวสามออก
ใช่ ใช่
อืม
ปู่ถึงบอกว่าปู่จะมานั่งที่นี่เองเพราะว่าจะดูเลขเก้าที่เดิมสี่ศูนย์ศูนย์
ค่ะ
อาจจะมาแทนตัวนี้
อืมอาจจะมาแทน
อืม
นี่
แปด
เพราะ เพราะฉะนั้นต้องให้ปู่สัมผัสที่นี่ก่อนปู่ถึงจะยืนยันได้
ค่ะ อืม คืนนี้แน่นอนนะคะปู่เนาะ
อืม
ค่ะเผื่อมาไม่ทัน
อืม
วันนั้น วันที่ปู่นัดว่าจะมาวันที่สามเอ็ดใช่ไหมคะกลัวมาไม่ทันก็เลยว่าจะนั่งคืนนี้เลย
กระปูนมาไม่ทัน
เพราะสามสิบขึ้นที่นู่น แต่ขอบอกว่าเลขที่นู่นก็ ท่านก็ไปร่วม
บอกด้วย
ให้เลขนะ
อืม
วันที่ยี่สิบเก้าในบ้านยายศรีเนี่ยเพราะเมื่อเช้านี้ปู่ก็ไปมา
อ๋อไปมาแล้วใช่ไหมคะ
ใช่เพราะว่ามันต้องมีการโห่ล้อมในเมื่อตอนที่ขึ้น
อืม
ถ้ามีเวลาก็ขอเชิญ
ว่าจะไปดูอยู่ปู่อาจจะไปวันนี้บ่ไปดูสถานที่หน่อย
ค่ะ
ทำเนี้ย
เปียกปู่บอกไม่มีเวลา
อืม เอาปัดนี่เลย
ครับอาปู่ทำพิธีกันเลยนะจ๊ะสาธุ สาธุสาธุ
นี่เดี๋ยวก็ต้องกลับใต้เลย
กลับกรุงเทพเพราะเขาทำงานอยู่กรุงเทพงานประชุมแล้วก็วันที่ยี่สิบ
อ๋อ
ปู่ฤาษีแสงธรรมธรรมชาติ
สองก็ไปงาน ยาวเลยค่ะยี่สิบสามยี่สิบสี่
คุณผู้ชมนะครับ
ไประยอง
ปู่
ยี่สิบเจ็ดไป
แม่นมากนะครับ
ไอ้พ่อทำ
ชุมพร
เลขคุณผู้
ธุรกิจอะไร
ไปชุมพรเอาไม่ค่ะนี่คือเขาเป็นข้าราชการ
ชมนะครับ
เพื่อน
พี่เอกอันนี้เอกนะ
อันนี้มีที่ของไหม ไม่มีก็อันนี้ เอาเชิญเลยเชิญเลยโอ้ยโทษโทษเชิญเลยเชิญนั่นเลย
แสดงว่าครบใช่ไหมคะพี่ยา
ครบไหม
ครบ ครบอยู่พอดีเลยเนาะ
ครบพอดี
ของแบบนี้สอง
มีเผื่อองค์นี้ไหม
มีค่ะเนี่ยพี่เอกเอาของต่อเลย บริษัทนี่เหลือคนเล็กคนเล็กยังเรียนอยู่ที่สงขลาค่ะ
ครบห้าองค์พอดีเนาะพี่เนาะ อ๋อเอามาห้าเลย
เอามาหกหก มทักษิณค่ะมหาลัยทักษิณ
หัวเรืออีกหนึ่งอ๋อหัวเรือองค์เลยเป๊ะเลยเหมือนจับเหมือนกระรูเนาะ อ๋อพวงมาลัยมาหก ครับชมเด้อเลขนะครับ มันจริงๆนะครับเลขผีละลมปูฤาษี
วันนี้
ท่านให้ปูฤาษีแสง แสงธรรมธรรมชาตินะครับเนาะก็เลขวันนี้ปู่ว่า ตัวนี้ยังอยู่นะครับนะตัวนี้ยังอยู่แต่ว่าปู่จะนั่งดูเอาวันนี้อีก แล้วก็ตัดออกตัวหนึ่งก็ยังเหลือเจ็ดแปดแปดเจ็ดยังเหลือนะครับตัดออกแค่ตัวเลขสามเหมือนกันนะครับอ่ะ ครับขอให้ทุกคนทุกท่านนะครับเฮงๆรวยๆสาธุสาธุขอบคุณครับสวัสดีครับผม ครับตำนานผีเรือล่มนะครับคุณผู้ชมนะครับเริ่มให้เลขถูกอีกแล้วเด้อนะครับเริ่มให้เลขถูกอีกแล้วนะครับ เน้นๆนะครับ ปู่ฤาษีนะครับปู่ ปู่ฤาษีนะครับมาเข้า มาท่านบอกว่าจะให้อีกเจ็ด ให้เจ็ดงวดในงวดที่สองแล้วนะครับคุณผู้ชมนะครับยังเหลือห้างวดนะครับเต็มเต็ม รอลุ้นนะครับ ว่าที่นี่จะให้เจ็ดงวดนะครับ ครับปู่ฤาษีกำลังทำพิธีนะครับ คุณผู้ชมนะ
ได้ทำพิธีขอขมาลาโทษ